ถ้าวันนั้นเปิดร้านเนี้ยแล้วสมมุติมันไม่มีคนก็อาจจะเสียใจแต่ในทางกลับกันถ้าไม่ได้เปิดผมว่าผมเสียใจกว่าเอานะถ้ามันจะเละก็เละคามือเราแหละนะ ก่อนยุคโควิดมีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองจีนนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปกินร้านหนึ่งแล้วก็รู้สึกโอ้โหชอบหลังจากนั้นก็กลับมาเมืองไทยแต่ตอนนั้นยังไม่มีหม่าล่าเยอะแยะขนาดนี้หายากไกลสุดเนี่ยถ้ารวมรถติดด้วยก็ต้องมีอย่างน้อย2 ชั่วโมงครึ่งเพื่อไปกิน ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นชอบทำกับข้าวหมู่บ้านที่ผมอยู่ผมก็ขายอาหารในหมู่บ้านอยู่แล้วเราก็อยากยกระดับจนมาเปิดร้านจริงแต่บอกเลยการเปิดร้านจริงแน่นอนมันไม่ได้ ง่ายมันไม่ได้สนุกเหมือนขายในไลน์มันต้องเติบโตแล้วก็อยู่กับเราเอกลักษณ์อันหนึ่งของร้านผมเนี่ยซุปทุกอันเราไม่ได้เป็นสำเร็จรูปผมยอมช้านิดนึงแต่ว่าเราได้ความเรียวอันนี้คือซุปมะเขือเทศมะเขือเทศจริงๆถ้าได้กลิ่นจะรู้ว่านี่คือซุปเห็ดหอมก็เห็ดหอมจริงๆข้อเสียก็คือกล้องทุกวันนี้ไม่สามารถที่จะเก็บกลิ่นได้ซุปกระดูกนี่ครับกระดูกหมูเนี่ยเราทำแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเลยขาตั้งเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดหม่าล่าถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุดิบบังคับจากสาขาหลักเขาก็จะส่งมาให้แบบนี้มันสมความเป็นหม่าล่าอย่างที่บอกแต่แรกก็คือทั้งร้อน ทั้งชาทุกอย่างเราใช้ของจริงหมดวัตถุดิบทั้งหมดเรามาจากแมคโครหมดเลย ร้านผมเป็นร้านแฟรนไชส์ข้อดีของแฟรนไชส์สุกี้ล่าเม่ยก็คือเขาไม่ได้ strict เป๊ะเขามีช่องว่างให้กับเราหาวัตถุดิบที่ดีด้วยตัวเองเราได้แต่ว่าอัตลักษณ์ของแบรนด์เช่นน้ำซุปน้ำจิ้มและสิ่งที่ควรต้องมีอันนี้ทุกสาขามีเหมือนกันแล้วก็ชอบในรสชาติ คือชีวิตมันสั้นเนาะฉะนั้นถ้าอยากทำอะไรแล้วมันมีโอกาสอยากลองทำถ้าวันนั้นเปิดร้านเนี้ยแล้วสมมุติมันไม่มีคนก็อาจจะเสียใจแต่ในทางกลับกันถ้าไม่ได้เปิดผมว่าผมเสียใจกว่าผมก็เลยรู้สึกว่าเอานะถ้ามันจะเละก็เละคามือเราแหละนะ ผมว่าวัตถุดิบคือสิ่งสำคัญถ้าเราจะเปิดเราจะกล้าเอาวัตถุดิบดีๆมาลงเอาที่อื่นไม่มีอันนี้อีกอันหนึ่งเลยอันนี้เหตุผลหลักเลยผมเป็น beef lover ก็มีความฝันนี่ทำไมร้านหม่าล่าสายพานไม่มีเนื้อหลากหลายไม่มีเนื้อพรีเมียมคราวนี้ผมก็เลยเอาเนื้อเข้ามา กลายเป็นว่าผลตอบรับดีมีหมดมีทุกส่วนเลยวัวตัวนึงเนี่ยผมขาดแค่เขากับกีบแล้วมั้งอันนี้เป็นส่วนเตรียมขึ้นสายพานงั้นเราจะมีตู้เย็นใหญ่นะเราก็จะเก็บของที่เตรียมที่จะขึ้นส่วนนี้ก็เป็นตู้แช่แข็งสำหรับคนรักเนื้อโดยเฉพาะเลยเนี่ยจะมีแต่เนื้อพรีเมียมหมดเลยนะเนี่ยลายอย่างนี้เลยเกินครึ่งของวัตถุดิบของผมเนี่ยผมก็ได้พันธมิตรที่ดีก็คือแมคโครที่เซอร์ไพรส์ก็คือมีของที่ผมไม่คิดว่าจะมีเช่นบ้องตันจระเข้จะหมวดผักหมวดเนื้อหมวดของสดก็หาได้ที่แมคโครวันนี้ไปแมคโครที่เดียวเลยก็เรียกว่าเปิดร้านได้เลยยอดถึงส่งฟรีด้วยคือต้องยอมรับว่าก็ดูแลดีนะก็มาให้ลองมีตัวนี้นะไอ้นู่นไอ้นี่คือเราว่ากันตามคุณภาพครับ รีวิวที่เกิดขึ้นใน Google Map 200 กว่ารีวิวในช่วงเวลาแค่นี้ happy คือผมเป็นคนมาเจาะแจกับลูกค้าเองฉะนั้นก็จะเห็นเลยว่าเวลาเขา happy กลับไปเรามีความสุขผมชื่อปอมนะครับปัจจุบันก็เป็นเจ้าของร้านสุกี้ล่าเม่ยสาขาพัฒนาการตัดใหม่ครับ
ได้ดิบได้ดีกับ Makro HoReCa Academy ได้โปรดีๆ ได้ความรู้ดีๆ ได้ partner ดีๆ ทั้งหมดนี้ฟรี อยากได้ดิบได้ดี รีบสมัครเลย